วันนี้ไม่แปลก วันนี้ไม่แปลก เพราะว่า เพราะว่าจริงๆแบบว่า มีเรื่องที่อยากจะมาคุยกับทุกคนที่ ยังไงเดีย เออ ก็คือ อืม อยากรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงบ้าง กับการลง จี อี จะ <laughs> ร้องไห้ทำไม <laughs> อ่ะ คือ ตอนเนี้ย ตอนนี้คือยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะ แต่ว่า แต่ว่าตอนแบบว่า ใจก็คือ ใจก็คือ เอิ่ม ไม่อยากลงค่ะทุกคน ใช่ เพราะว่าเราก็คิดแบบหลายๆอย่างมา แต่ก็ แต่ว่าคือยังไม่ได้ตัดสินใจนะทุกคน แต่ว่า อยากจะแบบว่าดูว่าคนไหนคิดยังไงกันบ้างอะไรอย่างงี้ คือก็ คือใจเราอ่ะ เอิ่ม ปีเนี้ยไม่อยากลง เพราะว่าเหมือน ด้วยหลายๆอย่างด้วย แล้วก็ เรียนหนัก แล้วก็เหมือนแบบ อ่า <laughs> มัน มันหลายเรื่อง ใช่ แต่ว่า คืออีกใจนึงก็ ก็แบบว่า เออ ลง ลงดีไหม หรือว่า แต่อีกใจนึงก็คือไม่ ไม่อยากลง เพราะว่า ก็แบบรู้ว่า เออ สถานการณ์มันก็เป็นยังไง แล้วก็ แล้วก็ตัวเราด้วย คือ มัน มันหนัก แล้วมันก็ มันก็เจออะไรหนัก หนักๆมาหลายอย่างด้วย แล้วก็แบบ ก็เลยแบบว่า สภาพจิตใจหลังๆก็แบบ อืม ไม่ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยคิดว่า อยากจะลองถามความเห็นของคนอื่นดู ของ ของแฟนคลับว่า แบบ คิดเห็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างงี้ ใช่ อืม แต่ถ้าไม่ลงก็ต้องบอกทุกคนว่า ก็ อย่าโกรธกันนะอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าแบบ แบบการลงครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็เหมือน มันก็ต้องเจอหลายอย่าง ซึ่งมันก็เป็นปกติธรรม ธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม มันก็แบบเป็นกิจกรรมหนึ่งของ โฟร์ตี้เอท Group ใช่ไหม แต่ก็ คือเหมือนก็เข้าใจ เข้าใจแบบแฟนคลับตัวเองด้วย รู้ว่าแบบ แบบทุกครั้งที่ ที่เขาทำอะไร เขาแบบเขาก็จะเต็มที่ให้ตลอดอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ แล้วก็ ไม่เอา <laughs> ไม่อยากร้องไห้เลย แล้วก็รู้สึกว่าบางที บางทีแบบว่า อืม จี อี ก็อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายสูงสุดของเราหรือว่า ยังไม่ใช่ แบบว่าแบบมันมันก็ มันก็เครียดอะทุกคนอะไรเงี้ย แต่มันก็มันเครียดแต่มันก็สนุกใช่ <laughs> อย่างครั้งที่แล้วที่แบบติดมาก็ ก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่า เหมือน เหมือนตอนนั้นจากที่แบบเราอยู่ข้างหลังใช่ปะก็แบบ พอทุกคนก็แบบทำให้เราได้ ได้มายืนอยู่ในแบบตำแหน่งที่มัน ที่มันแบบทุกคนได้เห็นเรามากขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากร้องไห้นะทุกคนแต่แบบมัน <laughs> นั่นแหละ อยากจะให้รู้ว่า ถ้ามามิ้ง เลือกจะลงหรือไม่ลง ขอให้รู้ไว้ว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งตัดสินว่ามามิ้งแบบ อ่า รัก รักหรือไม่รักแฟนคลับหรือรักหรือไม่รักวงอะไรอย่างนี้มันไม่มันไม่เกี่ยวอะไรอย่างนี้เลย อยากให้รู้ไว้ว่าถ้าจะลงหรือไม่ลง ก็ ก็ยัง รักแล้วก็แบบ เออ ยังไงอะ เรื่องรู้สึกขอบคุณแล้วก็แล้วก็ซาบซึ้งถึงการมีอยู่ของทุกคนทั้งหมดที่ ที่มาเป็นแฟนคลับมามิ้งอะไรเงี้ย คือมามิ้งก็คิด หลายๆอย่างเลยที่แบบบางอย่างมันก็อาจจะอาจจะพูดไม่ได้หรืออาจจะไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงแบบเรื่องเงินอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ มันก็ใช้เงินเยอะถูกไหมแล้วก็ เราก็เข้าใจว่าทุกคนก็จะเขาจะบอกว่าเออเขาก็จะไม่ทำตัวเองให้ลำบากหรอกเขาก็จะแบบว่า เขาก็จะเขาก็จะ enjoy เขาก็จะเขาก็รู้ตัวเองอะไรเงี้ยว่าเขา ว่าเขาไหวมากแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่พอแบบ พอมันรวมกันมันก็เป็นเงินจำนวนมากมากๆใช่ไหมทุกคนมาทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเนอะอะไรเงี้ย แต่มันก็มันก็เป็นมันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของ โฟร์ตี้เอท Group ซึ่งเราก็ก็เคารพแล้วก็แบบ เออรู้ว่ามันมีกิจกรรมนี้มันก็ จริงๆมันก็เป็น เหมือนกิจกรรมที่ดีมากๆกิจกรรมหนึ่งเลยนะเพราะว่า คืออย่างอย่างที่เราเจอมาคือ แบบ จากที่เราอยู่ข้างหลังแบบ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยแต่แบบแฟนคลับเขาอยากส่งเราอ่ะเขาอยากให้เราแบบ ได้มีพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นั่นแหละก็บอกไว้ก่อนว่า ถ้าไม่ลงก็ อย่ากดกันแล้วก็ แล้วก็รักเหมือนเดิม <laughs> อย่างน้อยถ้าไม่ลงทุกคนก็ ทุกคนก็ยัง จะได้ไม่ต้อง จะได้เก็บเงินไว้มาเจิม ยังได้มา สนับสนุนมามิ้งค์ใน ในกิจกรรมอื่นๆถูกไหมยังเอิ่มเก็บเงินส่วนนั้นมา มาจับมือหรือว่ามาทูช็อตกันจะ ทุกคนว่าไงจะดีกว่าไหมคือคือไม่ได้บอกนะว่าว่ามันว่าอะไรดีไม่ดีแต่ว่าคือมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกใช่ไหม <laughs> อยากให้ทุกคน กินข้าวให้อิ่มๆทุกคนแล้วก็ แล้วก็ให้รางวัลตัวเองบ้างอยากได้อะไรก็ซื้อนะให้ตัวเองแล้วก็ แล้วก็ไปเที่ยวว่างอะไรอย่างนี้หรือว่าอะไรก็ได้ <laughs> เล่าให้ฟังว่าเออแบบเราคิดยังไง แล้ว แล้วแบบเธอคิดยังไงเราคิดอย่างนี้นะเธอคิดยังไงบ้างอะไรเงี้ย การรู้จักมิ้งก็คือการได้รางวัลที่ดีอืม อย่าดึงซึ้งได้ไหมคะ